นางสาวธนภร โสมทองแดง สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ห่วงชาวตำบลเขาน้อย ได้รับผลกระทบจากเหมืองโรงโม่หิน ไร้การเยียวยาจากรัฐ เรียกร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เร่งติดตามพร้อมยับยั้งต่ออายุสัมปทานเหมืองนี้ออกไปก่อน นางสาวธนภร โสมทองแดง สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย แถลงความคืบหน้าปัญหาผลกระทบกับประชาชนจากโรงโม่หิน ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับความจริงใจในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน แม้จะมีการศึกษาผลกระทบ EIA แต่ไม่มีการชี้แจงแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนตามสมควร และผู้ได้รับการสัมปทานรายนี้ ก็ยังมั่นใจว่าจะได้รับการต่ออายุสัมปทานในเดือนหน้า ขณะที่สถานการณ์ในพื้นที่เวลานี้ ประชาชนต้องใช้ชีวิตอย่างระแวง มีการสั่นสะเทือนของพื้นที่ดินเหมือนแผ่นดินไหวในทุกวัน จึงอยากเรียกร้องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เร่งเข้ามาช่วยเหลือดูแล พร้อมกับยับยั้งการต่ออายุสัมปทานออกไปก่อน จนกว่าจะมีความชัดเจน หรือมีข้อตกลงเป็นที่น่าพอใจแก่ประชาชนในพื้นที่ พร้อมฝากเจ้าหน้าที่รัฐ อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กน้อยจนกระทบต่อประชาชน เพราะเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย ในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน และยืนยันว่าจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด หากยังไม่มีความคืบหน้าการแก้ไขใดๆจากรัฐ ตนก็จะดำเนินการร้องไปยังศาลปกครองจนถึงที่สุด